ไม่ดีแล้วดี
โอ้ยบ้าบ้า Meiji อ่ะอ่ะ
เอา
พี่ริวช่วยชีวิตป๊าป๊านะครับ
รู้แต่
อ่ะฟื้นแล้ว
รู้ได้แล้ว
อุ้ย ชุบชีวิตน้องด้วย
หนูตายแล้วเอาช่วยชีวิตน้องก่อนเร็ว
ชุบชีวิตน้องด้วยปั๊มหัวใจแล้ว
<laughs>
น้องฟื้นแล้ว
ฟื้นไหม
ฟื้นหรือยังยังไม่ฟื้น
เอา เบาๆลูกเบาๆ
ฟื้นยัง
<laughs>
ฟื้นหรือยัง
แล้ว
ยังไม่ฟื้น ถามน้องซิฟื้นหรือยัง
พูดแล้วยัง
ยังไม่ฟื้น เอ้ยฟื้นแล้ว อ่ะอ่ะ
อ้าวลุก
อ่ะ
ลุกมาก็ทำร้ายป๊าป๊าเลยดู
อ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะ
เอาช่วยปั๊มหัวใจเร็วอันนั้นปั๊มพุง
อ่ะมาป่าฟื้นแล้ว อุ้ยน้องเป่าพุงมาป่าทำไมน่ะ
เป่าพุงแหวะเลอะเละสกปรก โอ้ยน้ำลายแล้วนะสกปรก
เอ้ยไม่นั่นน้ำลายโอ้โหดูมันดิ
โนโน ไหนดูดิ ไหน โอ้ เยิ้มจ้ะ
ไอ้อ้วนเลยชอบจริงเลย
ระวังตก
พอแล้วนอนแล้วมันก็